สวัสดีครับทุกคนครับ เจอกับผมเซลโยเช่นเดิมครับ วันนี้มี Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองจุดสอง High Racer นะครับผมคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด ครับ ราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นเอง รถสวยราคาสูงถูกนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศ by เซลโยครับ จัดให้เลยนะครับสวยๆครับคันนี้ครับสีดำครับใครที่หาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม็กจะเป็นยางนะครับผมยังเดิมและสวยอยู่มากๆนะครับ ไม่มีรอยเลยทีเดียวนะครับอ่ะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยปี สองพันสิบแปด ครับ สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ High Racer นะครับผมนะนะ บี ที ห้าสิบ Pro ก็ยังเป็นตัวสูงที่ยังได้รับความนิยมแล้วก็คนผู้คนยังหาอยู่นะครับผมนะจัดให้สวยๆเนียนๆครับคันนี้สีดำก็จริงนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้นะฮะก็ไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บงานเลยครับคันนี้ครับ มาสวยๆใสๆนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในตอนนี้นะครับ อันนี้ถ่ายจากรถจริงนะครับนะนะไม่มีรีทัชอะไรทั้งสิ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยนะครับผมคันนี้ก็เป็นแบบ Open Cab นะครับ Open Cab นะครับแคปเปิดได้นะครับแคปเปิดได้ภายในกว้างเลยทีเดียวนะภายในค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับผมนะแบบแคปเปิดได้นะครับผมนะครับโอเคก็เป็นแบบอ่านะฮะกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้านะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ภายในก็สะอาดนะครับ แล้วก็น่าดูเลยทีเดียวนะครับอ่าสวยมากๆนะครับคันนี้โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับนะครับ ต้องบอกว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับคันนี้ครับนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะรถใช้งานน้อยมากๆนะครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้งานน้อยมากๆนะครับผมนะคอนโซลต่างๆ อย่างที่ผมเรียนไปครับ ผมบอกไปนะครับ ยังสวยยังสะอาดมากๆนะครับผม ระบบแอร์ต่างๆครับก็ยังเย็นมากๆนะครับ มี output outlet ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะสิบสอง โวลต์ครับนะเกียร์ก็เป็นแบบหก speed นะครับผมก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังครับ ก็มันจะมีจุดดึงตรงนี้นะครับเนี่ยดึงตรงนี้แล้วก็โยกซ้ายสุดนะครับนะแล้วก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ในระบบเกียร์แบบนี้นะครับนะเพดานต่างๆนะครับ ก็ยังสวยสะอาดนะฮะใช้ได้ทุกจุดทุกมุมครับใช้ได้ทุกจุดทุกมุมครับผมนะกับคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมพามาดูห้องเครื่องหน้าเครื่องกันนะครับ ก็รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ต้องบอกว่าเดิมหมดนะครับ ไม่ว่าน็อตกระโปรงนะครับน็อตข้างๆต่างๆ ยังไม่มีรอยขันนะครับ ไม่มีการขันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ สองพันสองร้อย นะครับ ซีซี นะครับคันนี้นะ นะครับก็ประหยัดน้ำมันเป็นเรื่องนึงอีกที่ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ นะรอยมาร์กต่างๆจากจุดโรงงานนะครับ ก็ยังมีก็ยังอยู่นะครับคันนี้ นะเครื่องไม่มีเยิ้มครับ ใช้งานยาวๆไปครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมเลยเพราะมันไม่ต้องซ่อมครับ คุณซื้อไปใช้ครับ ไม่ได้เอาไปซ่อมนี่นะฮะ ก็รถสวยๆแบบนี้ครับไม่ควรพลาดครับผมราคาพิเศษมากๆนะครับผม สี่แสนแปดพัน บาทครับกับอ่า Mazda บี ที Pro นะครับ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นเองครับเครดิตดีฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ทั้งขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับแล้วก็โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนทีเดียวยังไงก็ติดต่อผมมาได้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันสวัสดีครับ